สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหนังสือพูดได้by พี่เป๊ก สาระดีๆสำหรับคนไม่มีเวลาอ่าน ผมพูด คุณปรับใช้ ครั้งนี้เป็น EP 28 ครับ ผมมาพูดให้ฟังเรื่อง รักแปลกๆในที่ทำงาน การโค้ชและการเป็นที่ปรึกษาครับ บางครั้งก็ไม่ได้คุยแต่เฉพาะเรื่องงานอย่างเดียวนะครับ ก็มีเรื่องความรักในที่ทำงานเนี่ยมาปรึกษากันด้วยนะครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงามครับ หลายๆคนที่ผมรู้จักเนี่ย ความรักก็เกิดขึ้นในที่ทำงานนะครับ แต่กรณีนี้เนี่ยออกจากแปลกๆสำหรับผมอยู่สักหน่อยครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาครับ เมื่อโค้ชได้มีโอกาสเจอกับผู้ได้รับการโค้ชท่านหนึ่ง เธอเป็นสุภาพสตรีครับ เธอเล่าให้ฟังว่ามีเจ้านายคนหนึ่งเป็นทอม มาหลงรัก แรกๆเจ้านายก็พูดแบบทีเล่นทีจริงครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พักหลังๆรู้สึกว่าเอ๊ะ เริ่มจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ เธอก็เลยปฏิเสธไป แต่ผลที่ได้รับกลับมาครับ คือโดนเหวี่ยงเรื่องงานซะงั้น ทำอะไรก็ผิดพลาดในมุมมองของเจ้านายไปหมด เธอก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี หลังจากพูดคุยกันอยู่นานครับ โค้ชเองก็ไม่ได้มีคำตอบครับ เพราะว่าก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่หลังจากนั้นก็พยายามชวนคิดชวนคุยจนได้ทางเลือกออกมาอย่างนี้ครับ อันที่หนึ่งครับ ทำตัวเป็นปกติ ตั้งใจทำงานต่อไปก็หวังว่าหัวหน้าจะเปลี่ยนใจในที่สุด แต่อย่าทำมึนตึงครับ เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นต่อไป ส่วนหัวหน้าจะตอบสนองกลับมายังไงก็เป็นเรื่องของหัวหน้า เราก็ตั้งใจทำงานในส่วนของเราให้ดีที่สุด สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ ก็หวังว่าผู้บริหารระดับสูงๆขึ้นไป จะรับรู้ถึงความสามารถถึงผลงานของเรา และก็ในที่สุดก็อาจจะช่วยปกป้องเราได้ในอนาคตนะครับ อันที่สองครับ เปิดใจเลยครับ ลองคบกันดูสักตั้งหนึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต หลายคู่ที่คบกันอยู่ทุกวันนี้ ตอนแรกๆเจอหน้ากันก็ไม่ได้หลงรักกันซะทีเดียว บางคู่เนี่ยเกลียดกันตั้งแต่แรกพบด้วยซ้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เรื่องของหญิงคบหญิงชายคบชายก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่แน่สุดท้ายอาจจะจบลงด้วย happy ending ก็ได้นะครับ อันที่3ครับ ลองวิ่งเต้นขอย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่นนะครับ ถือว่าเป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลมก่อนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นอกจากจะเหวี่ยงเรื่องงานแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะถูกกลั่นแกล้งเรื่องอื่นอีกหรือเปล่านะครับ อาจจะเริ่มต้นจากการปรึกษา HR ก่อนก็ได้นะครับ อันที่4ครับ ถ้ามีแฟน ก็พาแฟนมาควงให้เห็นกันบ่อยๆเลยครับ หัวหน้าอาจจะยอมถอยบ้าง แต่ถ้ายังไม่มีแฟนก็อาจจะต้อง อุปโลกขอยืมเพื่อน หรือขอยืมแฟนใครสักคนมาเป็นแฟนของตัวเองครับ อย่างน้อยสักระยะหนึ่งเผื่อสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นบ้างนะครับ อันที่5ครับ ลองแนะนำเพื่อนสนิท นะครับที่มีรสนิยมตรงกันกับหัวหน้าแล้วก็ให้เข้าไปสานต่อกันเองผันตัวเองไปเป็นแม่สื่อซะเลยนะครับหากโชคดีเพื่อนคุยกับหัวหน้าแล้วถูกคอชอบพอกันก็เรียกได้ว่า win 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 เลยนะครับยิงปืนนัดเดียวในนก3ตัวเลยนะครับอันที่6ครับ อาจจะต้องตัดสินใจลาออกไปเลยครับ หาที่ทำงานใหม่เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจทำให้เราเสียเวลาเสียสมองเสียความรู้สึก งานใหม่อาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์ไปกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องแบบนี้อันที่7ครับ อาจจะหนีไปบวชสักระยะหนึ่งเผื่อหัวหน้าจะปลงได้บ้าง บางครั้งเนี่ยเมื่อถึงตาจนจริงๆชีวิตเข้าสู่ช่วงวิกฤตจริงๆการหันไปพึ่งศาสนาก็อาจทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้างนะครับ โลกมันช่างวุ่นวายดีแท้นะครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยโค้ชก็ไม่ได้มีโอกาสพบเจอกับสุภาพสตรีท่านนี้อีกเลยก็เลยไม่ทราบว่าผลเนี่ยมันออกมายังไงนะครับท่านผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์แบบนี้อยากจะมาแชร์กันบ้างก็ยินดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับชอบกดไลค์ใช่กด Subscribe ใน YouTube ช่องหนังสือพูดได้by พี่เป๊กเราพบกันทุกวันพุธและวันเสาร์สวัสดีครับ